นะครับ
เนี่ยนะคะก็
เอาวางไว้ก่อนครับนี่ครับ
เดี๋ยวเรา รอนะคะ รอแอดเสือนะคะ เดี๋ยวเราจะมอบนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะน้องรอเพราะรักนะคะ
นี่ครับพี่เสือก็วาง
นี่นะคะ
พี่เสือครับมีอะไรเอ่ย มีอะไรครับพี่เสือ
นี่นะคะก็
สวัสดีครับ พบกับตุ้มตามแฟมิลี่นะครับ วันนี้มีอะไร
นี่ครับลุ้นกันนะครับ ว่าพี่เสือเขาจะเอา
เราก็รอนะคะ
กล่องของขวัญนี้อะไร
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
มาให้ใครนะครับ นะครับ
นี่นะคะก็
จะเอาอะไรมาให้ใครครับ
อันนี้ก็คือนะฮะ ของขวัญวันเกิดย้อนหลังให้กับยูทูบเบอร์เพื่อนเราคนหนึ่ง
เดี๋ยวมันคืออะไรครับบอกก่อน
นี่นะคะก็
จาก เอฟ ซี ของเสือพาไปแล้วก็เฟื่องบุญชูชาแนลนะฮะ
เหรอ
ค่ะ
มอบให้นะฮะ
นี่นะคะ
มันคือกระเป๋า อ่าแบรนด์เนมนะฮะ ฮัลโหลคุณมานี่
นี่นะครับนี่ครับพี่เอ็มเดอร์นะครับพี่เอ็มเดอร์นะครับนี่
นี่นะคะ เดี๋ยวใครจะดูกล้องล่ะทีนี้
ฮะ
ทำคลิปเหรอ ทำอยู่ครับถ่ายอยู่ โอเค
เดี๋ยวเราเอากล้องไว้ตรงนี้ดีกว่าจะได้อยู่ทางเดียวกัน
อ่ะอ่ะ ใช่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 มันโอ้ยอุ้ยนาน เสร็จเลย
เครื่องมา
มันคืออะไรคะ
ไป เดี๋ยวนะคะ
เครื่องมา
อ๋อ พอดี อ่ามี เอฟ ซี นะคะ ช่องแอดแอดเสือและแอดเฟื่องนะคะ
อ๋อ ไอเสือและไอเฟื่อง
ค่ะเซอร์ไพรส์คุณเอ็มเดอร์นะคะ
ครับ วันเกิดย้อนหลังนะฮะ
มันคืออะไร
ค่ะ
อ๋อวันเกิดย้อน
มอบของขวัญ
โอ้
หลัง
นะคะ
my god
นี่นะคะ
เป็นกระเป๋าแบรนด์เนมยี่ห้อพราด้า
ครับวันหลังก็
โอ้มา
นะฮะ
ค่ะ
ได้เลยนะเนี่ย
นี่นะคะ
ครับ
เซอร์ไพรส์
พา
ค่ะ
จากพี่เสือ
ด้า
นี่นะคะก็เนาะมอบให้กับน้องเอ็มเดอร์
แล้วก็พี่เฟื่องบุญชูนะครับ
อ๋อ
นะคะ
โอเค
วันเกิดย้อนหลัง
ย้อนหลังเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ย้อนหลัง
ขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ เอฟ ซี ชื่ออะไรคะพี่เสือ
ไม่ประสงค์ออกนามนะ
ค่ะ
อ๋อค่ะโอเคกล้องพี่เสือกล้องนี้เนาะ
ค่ะอันนี้กล้องพี่
ตรงนี้ครับ
เอ่อกล้องพี่เสือนี่
เนาะอันนี้กล้องกล้องเสือ
โอเค
ก็กล้องพี่เฟื่องบุญชูค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าค่ะสวัสดีค่ะเอ่อ เอฟ ซี ของพี่เฟื่องนะคะ แล้วก็เอฟ
ครับ
ซี ของพี่เสือนะคะ เอ็มก็
ไอ้นิกยืนขวางทางเชียว
ขอขอบคุณนะคะสำหรับเอ่อกระเป๋าปราด้านี้มากนะคะ
ครับ
ก็
ครับ
เซอร์ไพรส์จริงๆ เพราะว่าแบบ เออ มันมันค่อนข้างแพงเนาะ <laughs> เออแล้วก็
ใช่ครับ อุ้ย
เอ่อ เอฟ ซี ส่งมาให้เนี่ยก็ขอขอบพระคุณมากนะคะ เพราะว่า อ่า ก็มี เอฟ ซี ทยอยส่งของมาเรื่อยๆอะค่ะ อยู่บ้านย่าที่เอ็มไม่ได้เอามา
อ๋อเหรอ
ใช่เยอะเยอะเพราะว่าสองสามวันนี้เอ็มเดินทางกลับบ้านด้วย แล้วก็
ครับ
ไปเอ่อสกลแล้วก็ไปขอนแก่น อ่า ก็มี เอฟ ซี ส่งไมโครเวฟมาให้
อืม
อ่า เพราะว่าเขาอะใส่ใจมากเลยว่าเรามีอะไรไม่มีอะไรเงี้ย
อืม อ่า
เพราะว่าเราถ่ายในตู้ให้ดูบางทีเขาก็ถามว่า
ครับ
เออ น้องเอ็มเอ่อ ขาดเหลืออะไรไหมอะไรเงี้ยเขาก็สังเกตเนาะว่าเราไม่มีไมโครเวฟก็ส่งไมโครเวฟมาให้
อืม ครับ
มีส่งของกินก็มีพวกเอ่อหมู เอ่อหมูทอดหมูแดดเดียวใช่มีมีขนมมาให้ด้วย
หมูหมูแดดเดียว อืม อืม
เดี๋ยวเอ็มยังไม่ได้ไปเอาเลยนะคะ ถ้ายังไงวันนี้เดี๋ยวจะรีวิวของขวัญทั้งหมดที่ เอฟ ซี ส่งมาให้เนาะก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ เอฟ ซีของพี่เสือแล้วก็พี่เฟื่องนะคะ
ค่ะ ค่
ครับ
ก็ขอให้อ่าท่านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะแล้วก็คิดฟังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา
ะ
รวมถึงพี่เสือแล้วก็พี่เฟื่องด้วย ขอให้พี่เสือกับพี่เฟื่องเป็น อ่าพี่ชายแล้วก็พี่สาวที่น่ารักของ ยูทูบเบอร์ทุกๆคนนะคะก็พี่พี่เสือกับพี่เฟื่องเขาก็เป็นคนดีมีน้ำใจนะคะ
ครับ
ทั้งสองท่านเลย
ครับ
เอ็มก็อ่ากราบขอบพระคุณพี่เสือนะคะ แล้วก็พี่เฟื่องด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะขอบ
ก็ขอให้พี่มียอด sub เยอะๆนะคะ พี่
สาธุสาธุค่ะ
อ่าของพี่เสือก็ให้แสนไวๆเนาะพี่พี่เฟื่อง
โอเค
ค่ะ
ก็ตามตามๆมานะคะพี่นะ
สาธุ
ครับ
ค่ะ
สาธุค่ะ
อ่าแล้วก็เอ็มเอานี้มาแจกยูทูบเบอร์ทุกคนด้วยอ่า
อ้าว
กาแฟแต่เช้าเลย
ใช่เป็นกาแฟตอนเช้า
อ๋อขอบคุณครับ
ค่ะก็นะคะ
อ่าอ่าแจกแจกจากเอ็มเดอร์นะฮะ
นี่ครับจากพี่เอ็มเดอร์นะครับกาแฟ
มือครับขอเขียวครับขอเขียว
เขียว
เขียวขอเขียว
เอากาย
โอเคขอบคุณครับ
เลย
เห็นจังเลยอ่ะ
ยังไงก็ได้ครับผมขอบคุณครับ
เห็นเหมือนกันนะ
เขียวหรือแดงเขียวหรือแดง
เขียวครับ
เอาแดงไว้ก่อน
คนละเอาตามใจนะคะ
อ่านี่เป็นบรรยากาศนะครับทุกท่านนะฮะ
อยากเห็นจังเลยอ่ะ
โอเคโอเค
เขียวหรือแดง
ลุงอะไรไม่กินเหรอ
เอา
อันนี้แพงนะเป็นหมื่นเลยนะปราด้าเนี่ย
ฮะ
ใช่ครับเขาเขาจะซื้อมาใช้เองแต่เขาซื้อมาใช้เยอะและ
โอ้โห ขอเห็นเป็นบุญตาหน่อย
ใบละหมื่น
ใช้ไม่ทันนะ
บุญตานะ
ให้ดูด้วยอยากดู
อือหือ
โอเค งั้นงั้นเดี๋ยวเอ็ม
พอพอเราเห็นแล้วมันอาจจะได้ตามหลังนะ
ขออนุญาตแกะนะคะ
ขออนุญาตแกะนะคะ
จริงเหรอ
ขออนุญาตแกะ
ขออนุญาตแกะ
จะได้ไปซื้อ
เนาะอ่า
จะได้ไปซื้อโอ้
ก็ก็ถ้าไม่พอเอ็มมีบน
ต้นต้นอย่าบังของ
ใบละร้อยเก้าเก้าก็พอ
โต๊ะอีกนะคะ
เฮ้ยเราก๊อปก็พอไม่ต้องเอาของแท้
เอานะครับ เราก็อยากเห็นของข้างในเนาะนะครับ เอฟ ซี ก็อยากเห็นกันด้วยนะครับ
อยากเห็นใบละหมื่นยังไม่ได้ยังไม่ได้จับสักที
มาแล้วมาแล้ว โอ้
อือหือ
ย เซอร์ไพรส์มากเลยปีเนี้ย
โอ้
โอ้
ส่งส่ง
ใบละหมื่นเลยเหรอฮะ
แพง
โอ้ย
พี่เอ็ม
ผมเอาแค่หูหิ้วก็พอแล้วครับ
ขอจับหน่อยนะพี่เอ็มนะ
คือ Prada นี่แพงค่ะ เออแล้วแต่รุ่นแล้วแต่อะไรเงี้ยบางบางบางใบก็หมื่นกว่าแต่ว่าเป็นหลักหมื่นนะคะ
อืม
ค่ะค่ะ
อ่าบางใบก็หลายหมื่น
แล้วแล้วใบนี้ใบนี้เท่าไหร่
ตอนนี้กำลังแกะอยู่นะครับผม
ต้องต้องดูอะค่ะว่าเป็นเอ่อเป็น
ต้องดูก่อนเนาะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูเนาะ
รุ่นไหน
เดี๋ยวให้เอฟ
นะครับว่า
ซีมาวิเคราะห์ดู
ข้างในจะสวยแค่ไหนนะครับ
โอ้โหแพงมากเลยโอ้ยังยังยัง
แต่ว่าถ้าแต่ว่าถ้าเป็นกล่อง
อะไร นี
ไม่แต่ว่าถ้าเป็
นึกว่าเสร็จแล้ว
่
นกล่องแบบนี้อะแพงแน่นอนค่ะ
โอ้ดูอ๋อผมนึกว่าลังอ๋อ
ค่ะ
นี่นะคะ
มันเป็นมันเป็น
เนี่ย
ป
ในนี้
อันนี้เฉพาะกล่องนะ
ราด้า
โอ้นี่ค่ะ
ยังอ่า
มิเลน
เขาเรียกว่าอะไรนะ
สุดหรู
อะไรนะ
โอ้นี่นะ
ยังสวยขนาดเนี้ย
โอ้โห
นี่นะคะ
โอ้
มิลาโน
ไหนไหนดูหน่อย
โอ้ครับกล่อง
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค มันเป็นใบนี้เลย
มันเป็นทรงทรง
ฮะ
จริงเหรอ
มันมันเป็นใบนี้
นี้เลย
ฮะ
เลย
เลยเหรอ
เป็นทรงนี้
โอเค
อ่ะมันเป็นทรงนี้เหรอครับ
มันเป็นใบนี้เหรอ
อ่ามันคือใบนี้เลย
แล้วแต่คอลเลกชัน
อุ้ย
เอ้ยจกดูก่อนมีอะไรอีกไหม
จกดูซิพี่
คุณ
เอาเผื่อมี
เอ็ม
หลอกดาว
อะไรค่ะเผื่อมีอะไรอยู่ข้างใน
ยัง
คุณหลอก
จกดูก่อน
นี่นะคะ
ดาวหลอกคุณ คุณหลอกคุณ
มันมีอีกหรือเปล่าข้างในนะ
ทำไมเซอร์ไพรส์ตลอด
อ๋อมันเป็นมันเป็นทรงนี้เนาะนะครับ
อ๋อหรือหรือเป็นเป็นทรงนี้
ใช่ คือตอนแรกผมคิดคิดว่ามันมันอยู่ในกล่อง
อืม
เออ
มันอยู่ใน โอ้ก็คิดว่ามันอยู่ในกล่องเหมือนกัน
โอเคโอเค
ที่ไหนได้อ๋อ
อ่ะอันนี้ก็เป็นหนังเนาะเนี่ย
เป็นใบนี้เลยเหรอพี่เอ็ม
อ่าเป็นหนังค่ะ
เป็นใบนี้เลย
เป็นใบ
โอ้เป็นใบนี้
ใบใหญ่นี่เลย
นี้เลย
ลองลองลองถือให้ดูหน่อยดิ
เลย
ไม่เขาเห็นเอ็มเดอร์ชอบขนของไปไหนมาไหนใส่ของเยอะ
อืมพี่เอ็มเดินทางบ่อย
นี่นะคะ
โอ้ อ่า โอเคเหมาะสมใหญ่
อ๋อโอเคครับเหมาะกับตัวเลยเนาะ
ใส่แล้วเป็นคุณนาย
ดี
นะครับ
เลย
สวยสวย
นี่ค่ะ
ครับผมเหมาะกับตัว
ค่ะ
ทั้ง power bank ทั้งอะไรสารพัด
มากเลยนะครับผม สวยนะ
มี
สารเพ
ครับเป็นกระเป๋าสีขาว
เอฟ ซี บอกว่ากระเป๋าใบเนี้ยมีละมีรหัสด้วย
มีสิครับ
ฮะมีรหัสเหรอ
มันต้องมีมีรหัส
หนึ่งเก้า
ไม่
ปกติถ้า
หนึ่ง
ซ้ำกัน
เป็นแบรนด์เนมน่ะเขาจะมีรหัสตรงอ่า
สาม
ในหูเขาบอกงี้ ตรงหูตรงหู
ไม่รู้แต่
ใกล้ๆเนี่ย
เอาไหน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 
ผมเห็นหนึ่งเก้าหนึ่งสาม
ไม่ไม่ไม่ข้างใน
ไม่หูกระเป๋า
ถ้าถ้าไม่ข้างในก็จะ
ไม่ใช่หูผม
ไม่ใช่หูในบอก
เป็นประมาณแถวแถวหูนี่แหละ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
มันจะมีโค้ดของมันเนาะ
เขาจะผลิตไม่ซ้ำกันเนาะ
แล้วก็ไปเช็คได้ว่าผลิตที่ไหนอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ค่ะ
อ่า แล้วก็ปีที่ผลิตอะไรประมาณเนี้ย
มีใครรู้ไหมกระเป๋าใบนี้ใบประมาณจุดจุดจุด
ส่วนใหญ่ปาด้าเนี่ยมันหลักหมื่นอยู่แล้วอะอ่า เนี่ยค่ะ
ก็มี เอฟ ซี หลายท่านบอกว่าไม่กล้าจับ
ไม่จริงๆปาด้ายังไงก็หลักหมื่นอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน
โอ้